สวัสดีค่ะ เพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถตัดหญ้าค่ะ เป็นยี่ห้อ Robin นะคะ อี วาย หนึ่งแปด นะคะ คันนี้ก็ห้าแรงเพลาทดกำลังนะคะ คันนี้ทำสีให้ใหม่นะคะ สวยๆค่ะ ก็เดี๋ยวมารับชมคลิปกันเลยค่ะ ก็ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจรถตัดหญ้านะคะ ก็โทรมาสอบถามหรือว่าแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม นะคะ เก้าหกสี่ ค่ะ เก้าสองเก้าหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปเลยค่ะ แล้วก็เปิดก๊อกน้ำมันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโช้คค่ะ ใบมีดคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เซนติเมตรนะคะ เป็นใบคอปเตอร์ค่ะ ยางนะคะก็ สามจุดห้าศูนย์ ขอบ หก ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวใบมีดนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเดินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนะคะ แล้วก็เกียร์สองค่ะ คันนี้มีสองเกียร์นะคะ เดี๋ยวมาชมคลิปกันเลยค่ะ ตัดดีค่ะ ก่อนจะส่งนะคะ เราถ่ายของเหลวให้ทุกคันเลยค่ะ คันนี้ก็ สองหมื่นสามพันห้าร้อย รวมส่งนะคะ ถ้าสนใจก็หรือไม่ก็ทักมาได้ที่เพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะ ค้นหาใน เฟซบุ๊ก ได้เลยค่ะ นี่ใบมีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูเดินเกียร์สองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ดับนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็กดไปเลยค่ะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ